คณะ คณะ น้องคณะ คณะได้ยินก่อแม่ฮ้องนี่ คณะ คณะอยู่ไหนได้ยินแม่ฮ้องก่อมานี่ลูก เข้าใจ เข้าใจคณะเข้าใจ เร็วๆ
ครับ
อ้าวไปไหนมาทำอะไรอยู่เล่นโทรศัพท์เหรอ
กิน
เลิกโรงเรียนมาเล่นแต่โทรศัพท์ เวลาเรียนก่อนมาตั้งใจเรียนเล่นแต่โทรศัพท์ใช่ก่อน กายแต่นะ ทำกันบ้านแต่ลูกตึงวันตึงวันโควิดนี่กาย นี่เป็นกอ นี่นะถ้าถ้าถ้าเกิดว่าแม่ถามคณะว่า อันนี้อย่างให้คณะตอบตรงกันข้าม ถ้าคณะตอบ ถ้าคณะตอบ นี่แม่จะให้หนึ่งร้อยนะเออแม่จะให้หนึ่งร้อยบาทแต่แม่จะถามว่า นี่คืออย่างคณะต้องตอบตรงกันข้ามนะ อ่าโอเค อ่า นี่อย่าง
นี่คือ
อ่า
นี่คือ
อ่า อ่าอ่า อ่า เอาไปหนึ่งร้อยบาท อ้าว อันนี้อะหยังอันนี้อะหยังอันนี้อะหยังคณะนี่อะหยัง
นาฬิกาค่ะ
เอาไปหนึ่งร้อยบาท อันนี้อะไรคะ อันนี้อะหยัง
ดินสอค่ะ
นี่อะไร
ดินสอ
เอาดินสอ เอาไปหนึ่งร้อยบาท อ้าวคณะได้กี่บาทแล้วคะ
สามร้อยบาทค่ะ
เอามาคืนเลย